คนนอกเข้าวงการเลย
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงไปเจอคุยกันคบกันอะไรตรงไหนยังไงครับ
ก็ไปเจอกัน เจอกันที่งานงานหนึ่งแล้วก็ก็ได้คุยกัน
อา
เออแต่เราก็เปิดปกติเนาะความรักครั้งนี้ไม่ได้ปิดอะไร
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมมันไปคลิกอะไรตรงไหนยังไงครับพี่น้ำฝนกับหนุ่ม
เออ ตอนตอนคุยกัน
ก็เขาเป็นคนดีอะค่ะใช่
เออระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ก็นานประมาณสักพักอะค่ะปีปีหนึ่งเกือบปี
เออ กับกับรักครั้งนี้ยังไงบ้างพี่น้ำฝนเรามองยังไงบ้างครับ
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
มันยังมีอะไรต้องปรับจูนกันไหมครับพี่น้ำฝนนั้นที่
เออ
ก็มีมีหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
ในระยะเวลาที่
เออ
ใช่ค่ะที่ต้องปรับค่ะ
อายุเป็นไงห่างหรือน้อยกว่าหรือใครมากกว่าอะไรยังไงครับ
ก็เท่ากันนะคะ
อ๋อไล่เรียกกันเอออ่ะขออนุญาตถามอีกประเด็นหนึ่งน่าจะเห็นแล้วแหละกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มศรรามตอนนี้เรามีโอกาสแบบได้คุยหรือเจอหรืออะไรกันอยู่บ้างไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้คุยอะไรค่ะ
อืม
ก็ให้กำลังใจกันดีกว่า
เออแต่กับข่าวที่เขาคือเราทราบเห็นตลอดเนาะน้องฝน
ค่ะ ค่ะเห็นเห็นค่ะ ก็พอทราบข่าวแล้วค่ะ
เออ เออคือคือคือตอนนี้ยังไงเรากับพี่พี่หนุ่มเป็นยังไงครับ
ก็เป็นฝนกับพี่หนุ่มก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการนะคะ ก็ไม่ได้โกรธไม่อะไรก็ให้อภัยต่อกัน
เออ
ใช่ค่ะ
พี่ฝนหลังจากที่มันมีเรื่องราวต่างๆออกมาอย่างเงี้ยได้ได้ติดตรงติดต่อหรือให้กำลังใจกันบ้างไหมครับ
เออดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
นอกจากรู้กันผ่าน็โซเชียลอะไร
ก ให้กำลังใจกันนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
โทรไปหาหรือว่าไลน์หรืออะไรมีไหมหรือว่าไม่ได้
ก็ไลน์อะค่ะ ให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
เออตอนนี้เหมือนเขาเจอดราม่ามรสุมแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่น้ำฝนเราเรามองไงเออเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ ก
กับแบบพี่ต็รงพี่ติ๊กด้วยแล้วก็กับตัวพี่หนุ่มด้วย
ค่ะมันก็บอบช้ำทั้งสองฝ่ายเนาะเราก็ให้กำลังใจต่อกันดีกว่าก็สู้ๆค่ะ
อืม
แล้วก็เดินหน้าต่อไป
อืม
ค่ะ
อย่างที่เราโพสต์ตอนนั้นนะคะว่าแบบเหรียญมีสองด้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรา
อ๋อ
เราเกี่ยวกับ
ผมว่ามันเป็นความบังเอิญมากกว่าใช่ค่ะ
แต่คือโพสต์เหมือนกันเลย
ใช่ เหรอคะตอนแรกก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันก็มามารู้ทีหลังมีคนบอกว่าเออโพสต์เหมือนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบอืมบังเอิญค่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจให้แบบโพสต์เหมือนค่ะ
เออ เออแต่
ใช่
ตกใจไหมคะตอนนั้น
แต่จะ
ก็ตก
เออแต่กับพี่หนุ่มมีโอกาสแบบได้เจอได้อะไรกันบ้างไหมครับหรือไม่มีเลยพี่น้ำฝน
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
เออแต่ว่าโอกาสที่จะเจอหรืออะไรเราก็พูดคุยได้ปกติ
ไม่เลยค่ะใช่ค่ะก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ทำธุรกิจด้วยอะค่ะใช่
เออ อืม พอเราโพสต์ไปโพสต์นั้นไปหลายคนว่าเอ๊ะจะมีแบบ return หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อมันก็เราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้
เออแต่ในใจลึกๆมันมีไหมน้ำฝนโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกดีต่อพี่เขาอะค่ะ
เออแต่การ
ใช่
return คือเราคิดยังไงเอ่ย
ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
เออเออตอนนี้เรายังไงพี่เขาเป็นเหมือนกับแบบว่าคุณพ่อซามูไรผู้รับพ่อลูกอ่อนเลี้ยงเดี่ยวเรายังไงบ้างเอ่ยเขาเลี้ยงน้องวิจีแบบคนเดียว
น้องวีจิน่ารักมากค่ะก็เห็นในรูป
อืม
ค่ะแล้วก็ดูในวิดีโอค่ะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่เขาอะค่ะให้ผ่านพอมรสุมไปให้ได้ค่ะ
อืมอืมโอเคโอเคเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณครับพี่น้ำฝน
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ